สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา around the world วันนี้จ่าขอเปิดคลิปโดยการ background ที่สวยงามอลังการงานสร้าง background นี้ก็คือเรือ ยู เอส เอส Midway จ่าก็เลยถือโอกาสมาใช้สถานที่ แล้วก็เดี๋ยวก็ไปร่วมงานกับงานของเพื่อนต่อ แต่วันนี้จ่าขอมาทำคลิปสั้นๆ มาพูดถึงเรื่อง CobraGold ยี่สิบยี่สิบสอง ครับ คือแบบนี้ครับ CobraGold ยี่สิบยี่สิบสอง จะมีการไปฝึก จ่าอยากจะเป็นปากเสียงให้กับคนที่ไม่กล้า ที่ไม่กล้า report หรือว่ากล้าฟ้องว่าทหารอเมริกันท่านนี้ทำนิสัยไม่ควร เพราะมันได้มีเหตุการณ์อยู่แล้วนะครับ ว่าในอดีตนี้ได้มีทหารอเมริกันเนี่ยที่ไปทำลวนลามกับล่าม หรือไปทำมิดีมิร้าย จับนู่นจับนี่แตะองแตะอัง จ่าขอบอกไว้ว่าช่วยแชร์คลิปนี้ด้วยครับ หลายๆท่านที่ไม่อยากจะฟ้องเพราะกลัวนายว่าหรือว่ากลัวนายอย่างงุ้นอย่างนี้ บอกจ่าได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวครับจ่าจะเก็บความลับไว้ แล้วจ่าจะแจ้งให้ถูกผู้คนแต่ต้องขอร้องต้องมีหลักฐานนะครับ มีคลิปมีเสียงมีรูปภาพยิ่งดีเลย แล้วยังไงเดี๋ยวจ่าจะเป็นตัวจัดการให้ทหารอเมริกันที่มันทำนิสัยเลวๆนิสัยไม่ดี นิสัยที่ไม่ควรที่จะทำและไม่ให้ใครมาพูดดูถูกเหยียดหยามพี่น้องคนไทยหรือว่าทหารไทยที่เมืองไทยนะครับ หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ในเมืองไทย เพราะฉะนั้นจ่าขอฝากคลิปนี้ด้วย แล้วก็ส่งกันไปเยอะๆ แล้วถ้าใครมาหรือว่ามีทหารอเมริกันทำก่างนะครับ แจ้งมาครับ ส่งมาหลังไมค์มาหาจ่า แล้วจ่าจะจัดการกับมันเองครับ วันนี้จ่าขอขอบคุณนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Anywhere you go, anywhere you go,
อ่ะ ไหนมีคนถามเรื่อง Coast Guard เยอะ นี่จ่าเอาเฮลิคอปเตอร์ Coast Guard มาให้ดูครับ เออ เป็นไงล่ะ เออ อ่ะ ไป
I'm yeah, you're right.
We we see.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.